สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้ปอนก็พาเพื่อนมาเที่ยววัดขัวแคร่ บ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะครับ ปะเข้าไปด้านในกันเลย วัดสวยนะขอบอก นี่ เดี๋ยวเดินเข้าไปภายในวัดพระวิหารกันก่อนนะครับ อ๋อ องค์พระทำนิ้วไม่เหมือนกันนะครับ นี่เดี๋ยวปอนให้ดูเนาะ นี่นะครับ ภายในองค์พระวิหารนะครับ องค์หลวงพ่อใหญ่มากเลย ตาท่านมีประกายด้านซ้ายให้ปอนนะครับ นี่เนาะ หลังจากเราไหว้พระขอพรแล้วนะครับ เราก็มาเดินดูรอบนอกกันนะครับ เนาะ หลังจากเราเดินออกมาจากพระวิหารแล้วนะครับ ก็จะเจอกับ ปอนไม่แน่ใจเนาะ เรียกว่าอะไร น่าจะเป็น ไม่รู้ว่าเก้าชั้นอะ หลายๆ องค์ ไม่น่าจะใช่สถูปนะครับเนาะ นี่นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเที่ยววัดขัวแคร่ได้นะครับ เนาะ โอเค คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวปอนพาไปดูด้านในกันต่อเนาะ สวัสดีครับ ภาพเจดีย์ด้านหลังนะครับ <coughs> พร้อมวิหารเนาะ สวยงามมากขอบอก เดินมาด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเจอ <coughs> พระอุโบสถนะครับ สวยๆ เลยขอบอก วัดขัวมุงอยู่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดเชียงรายเนาะ นี่ นะครับ องค์พระเจดีย์กับพระวิหารด้านหน้านะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปเที่ยววัดขัวมุง อำเภอเมืองเชียงราย ปอนก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ